วใหญ่ปันไดเนาะทุกคนดูอีเมสันจะโซ่แข็งแรงแมนใหญ่แท้นี่เฮลโลสบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีพี่น้องโาล่เฮาและเอฟซีพี่น้องฟังไทยคือเก่าเมื่อนี้เฮากำมาอยู่กับสองโซลาคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้โาล่าสิบห้าพี่น้องมาลกมั่นจ้านี้ ตอนนี้เขามาอยู่ที่สวนมันต้นจ้าทุกคนเบื้องนี้พวกแม่กะลรแล้วเนาะน้องหล่มาซอยพวกแม่ลกมันหนึ่งมือจ้าหนี่กำลังสีพาทุกคนไปตัดลันมันและก่าสิพาทุกคนงัดมันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องหล่ะสีพาทุกคนเบื้องสวนมันต้นของพวกแม่ก่อนเนาพี่น้องเนื่องจากว่าพนลรมันสองมือผ่านไปมืนนีก็น่าจะเป็นมือสุดท้ายหรือว่าจังไดยาโบหูขามาลุนน้ำกันเบื้องว่ามืนนีมันสิยแล้วด้วยบ่แล้วนะพี่น้องไปพี่น้องสิพาพี่น้องไป ลกมันตมนตมันนี้ก่อนนี้เอาพาทุกคนไปเห็ดียักลำจีนมนนี้พาทุกคนเห็ดียักํำลาวก่อนมาลกมันต้นจ้าพี่น้องไปกันเลยอนนี้จะเป็นมันที่พวกเพื่อนลกวานนี้จิวเยอะมากนี่อันนี้เป็นสวนมันที่ลกมันแล้วนะทุกคนเอ้ยยังบลายดอกสวนมันนี่มอหน่อยๆนี่กะว่าสิลกมันงัดบะถึกทาแล้ะพี่ เอาแบกแบกสูโอ้หกขนาดหกเหือหือขนาดกะดีโลจา้าหกอย่างนี้ทางนั้นก็สีคนมั่นเมื่อบาดในริ้วรับในริ้วนี่จะเป็นมันตอกมันตนทางนั้นก็กำลังสีคนมันเมื่อบาดเด้อสว่วนเฮาสิมา นี่แหละสิมาตัดลำมันก่อนหลังจากนั้นจังสิมางัดงัดงัดลูกเดียวท่านั้นกำลังคนมันขึ้นรถทุกคนมางัดมันนำกันเด้อเบ่งมันไหมความมันหัวใหญ่สโปมันด,ดก <c oughs> ใหญ่มาก <c oughs> เดี๋ยวหอสิพาทุกคนเลาะงัดมันก่อนไปทุกคนไปหาเลาะมัน วัวใหญ่อีลีหันย้วึงเลยหูงัดซิงัดซิโอ้โหไม่มีอัน้เนีาา่ยหนาวแบบเหนขักเบิ่งเบิร์งัดตัวนี้นี่หูหูอยอดปาดใหญ่ขนาดเลย สปอมดกเอลี่อ,ลอีอ mm hmm. นี่ใหญ่มากเลย mm hmm. ขาตาไปได้บ่อนไหม mm hmm. จะฎาได้มันหกซื้อนี่มันมันเจออ่ะว้าว ยอดนี่คือมันพรังัวดกหัวใหญ่ยวสันซีลกไข่บึงบันดาเยอะมากยกแม่ยกมันเบึง นี่นี่สำเร็จบ้างนี่ตัวลกแล้วนี่น่า <c oughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าที่คิด <c oughs> นี่สเปอร์มาดุก <c oughs> เอเอเออค่กะกะโอ้ยบายอ่ะมันไปดู ทั้งใหญ่ทั้งยาวดูอีเมสันจะสู้แข็งแรงด่าซะใหญ่มากนี่มันของแท้มาเด้อมาลกมันซอยน้องลาเนี่จ้าใครวางมาเด้อเบา่างก็มาปกติ Uh. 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 ngày phong thế nhảy bò nhảy bò gù tôm dưu chữ tích cái thói vào đây mọi người mọi người mọi

อแข็งแรงไหมหนนายายมาเด้อทุกคนเด้อมาลกมันซอยนะเด้อมันใหญ่ใหญ่เดี๋ยวสิให้ดูมันใหญ่นะออใหญ่นะ,ะใหญ่เลยนี่อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ทุกคนขาเหนื่อยมาก เซรว่าเสียดายมันหกสือ่อเนอะาะทำมันจังบุคอยเหตุมันปนัญหายกล็บระนาดไม่เลยแมนสป,ปูแมน <c oughs> ใหญ่แท้นี่มันคลองแท้นี่มันคลองตึงถ้ยคืบเลยจาก่ทยไหมมาพี่นอ้องสิพาพี่นอ้องมาลกมันย่ำแรงพี่นอ้องบรรยากาศตอนแรงว้าพี่นอ้นองมันควมมันอันนี้แถวนี้มันหกแน่นอยหนึ่งเนาะพี่นอ้องแลยวสิพาพี่นอ้องไป ฮะลกมันเนะเาะเฮางัดแล้วเลยพี่น้องเ่าก็สีมาลกตโตเพราะว่ายานมันคือคากถืกเพสร้างขนาดของโบหินเนาะนีม่มาเบิ่งมันนี่ความมันใหญ่นี่นี่แหละมันที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านของเขาสปเปอร์หมากดกโอ้โหใ,ใหญ่ค่ะใหญ่ยาวเลยน,นี่นี่ทุกคนมาเบิ่งมันนี่ความมันใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่วานี่คือมากหัวมันใหญ่มากเลยใีหนองหลาสิพาทุกคนไปหาโลคูดมันต้นเด้อพี่น้องเพได้วางมาลกมันต้นซอยนนองหลานเ่เด้อบรรยากาศกับคอนดังแดดมากเดียวค่ะสิพาทุกคนไปมันหกในหน่อยนึงนะคะไม่น้อยแล้วค่ะมันหกมากทุกคนแถวนี้หัวมันใหญ่ลี อันนี้แหละเขาจึงเอินว่าหัวมันสูป,ปมดดอกมา <c ười> ขุดมันขุดมันเราเป็นขุดเขียดขุดมันพอมันใหญ่ซ้ำได้นี่เราต้องมีการขุดการงัดมันอย่างหน่อยใส่เวลาซองสโมงว์ดึงดึงโอ้โ,อโ,อโอนั่นไงอย่างเสียม เจาะแบบอีกไหมยังสุดขาดย้ำอยู่เลยอาติโทนี่คือมัน,นอยังว่าซือ้อไหมสเปอร์ด็อกแมนสเปอร์ด็อกแมนมันอะไรมีสเปอร์ด็อกแมนด้วยใหญ่มากเลยทุกคนใครบ่เคยเห็นมันบา้างติโทเิงมันเฮาสีหกแต่มันทองเฮามันใหญ่อัปปอมือเลยล็อกเร็ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh เท่าเลยปะให<ส>ญ่ <Mull in> <mon> ให<ส>ญ่มากใหญ่พอสมควรว้าวโอ้ใหญ่ขนาดเลยทุกคนที่พาทุกคนมาตัดมันเอาทีดูเอียงตะเขนอยู่เป็นปลาต่อเลยไอเดือดขกุ่นเลย tại tã ba cọ lị đ่า ฮอมละเพาะขาตังก็ này น้อมาตินี่นี่กัน គាត់ទៅចូលក្នុងជិតទៅអីអាស៊ីនេះនេះអាស៊ីបានទីតើឯងមែនអត់ថាយហូមួយនាទីតើតើហត់លោកលឿនអឺនេះទៅទឹកតិចទៅជឹង นกโปเลียวเนกโปนกโปมานอนนี่นอนเจรือยังไงตยงโปนี่โปมักดกบานดักนี่นี่ก่อนอ่านี่นี่นี่กมาเลยมาเอะตาฮาสายอพี่น้องบรรยากาศย้ามแรงพาพี่น้องคนมันต้น ขึนรถตอกๆมาหากระสิเมื่อบ้านเนาะทุกคนนี่จะเป็นมันต้นที่ห้าลกได้ซองมือนะพี่น้องไปสิพาทุกคนเมื่อน่นเมื่อคนมันต้นใส่รถคนเมื่อบ้านพี่น้องแต่ว่าห้ายังไม่ทันได้ปั่นดอก ย่างมืออื่นนี่ค่ะสีมาคนมันแล้วก็มือฮือมือตึงผลมาจากสีปานมันเนาะใน,นสีคนขึ้นรถตอกจ้าคนมันขึ้นรถคนมันขึ้นรถตอนสีเมื่อบานแล้ววันนี้ค่ำแล้วจช่ไหมเอ็มเจโน สิพาทุกคนเมื่อวันนี้เส้ทนทางกัลงลุกคุกขามากเบิ่งไหมอันนี้คือเท่ากับสิบุกสวนมันเข้าเมื่อเลยแบบนี้แหละบรรยากาศยูไฮยูสวนมือน,นี้พาทุกคนมาลกมันโตนพี่น้องไปเมื่อกันเลยวันนี้บายบายลิวเส้นทางที่เทาสีเมื่อบานมันลงลุกคุกขามาก เหลวช่างตียอลเหลวว้าวมีคือเส้นทางที่หาสิรละบ,บานเกิดสั้น ทุกคนบันนี้สิผ้าทุกคนยางเมื่อบานกันเลยจ้าทุกคนจ้าบันนี้กับผ้าพี่น้องมาลูกมั่นซอยพวกแม่จ้าพี่น้องก็คือว่าสําเร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังแต่คนมั่นอีกเนาะยังแต่คนประมาณอยู่สองคันรถประมาณเมื่ออื่นนี่คือชีสำเร็จเรียบร้อยแต่ว่าในการลกมั่นมันนี้ก็คือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามั่นเบิดแล้วเอาลกมันนี้ม่แต่ยังคนมั่นซื่อแต่วันนี้น้องหลานสิขกอวตัวชนีเด้อไปพบกันในคลิปหน้าเลย คลิปที่เขามารับชมคลิปน้องหล่าวันนี้กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลา่าคือเกาวด์เดพี่นอ้องใส่กดไลค์กดแชร์ใส่จะใสให้ในเด้อจ้าวันนี้จะขอบตัวไว้สนิทก่อนจ้าพบกันในคลิปหน้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบายดูมาบ้าน